เปล่าพี่ไม่ได้ว่าอะไร
อ๋อ
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเนมค่ะ
เนมเหรอเนมอายุเท่าไหร่คะ
22ค่ะ
โอ้ my god
พี่ชื่ออะไรคะ
อ้า เอาเลยนะ เดี๋ยวพี่ขออนุญาตเก็บขยะมึง
ทำไมอ่ะ
ไม่พี่ทำตัวให้มันดีๆหน่อย
อ๋อ
<sighs> ดีใจจังเลยพี่ปั่น มันพี่ปั่นหนูมาคนแรกพี่เจอหนูคนแรกเลย
เอาไม่เชื่อหนูไม่เชื่อ
พี่พูดจริงๆหน้าพี่เหมือนคนเจ้าเล่ห์ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไลน์นานมากบตั้งแต่6 โมงเย็นยัน4 ทุ่มไม่ปวดหลังบ้างหรอ
พี่ก็เจ้าเล่ห์แต่ปัดมาแล้วก็มาวิ้งใส่หนูแล้ว
หนูก็เจ้าเล่ห์เหมือนกันที่พี่กระพริบตาแล้วหนูกระพริบตากลับใส่พี่อ่ะ
อ้าว แล้วพี่ชื่ออะไรพี่ยังไม่บอกหนูเลย
โอ้
ไปหนึ่งครับติมสเปคเธอเป็นแบบไหนเป็นคนใส่ใจหรือว่าไม่ใส่อะไรเลย
กลับมาคุยกันก่อน
ครับ
เออ
พี่ชื่อติมค่ะ
ชื่อติม
ใช่ไอติม
ชื่อแล้วอายุเท่าไหร่
อายุ
ชื่อเราคล้องกันเลยพี่ชื่อแหนม
23 ค่ะ
อู้ก็ห่างกันนิดเดียว
หนูเรียนอยู่เหรอ
หนูเพิ่งจบค่ะ
จบปีสี่เลยเหรอ โอ้ เรียนเก่งอย่างงี้ พี่ไม่ได้เป็นไร พี่ชอบนะคนที่แบบมีอนาคตแต่พี่จบป
อ๋อ
.6 ค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
ถ้าเราดูแลได้ก็พอแล้ว
เด็กนี่มันอ้อรอวะติมขอหนักๆดิ
กินข้าวหรือยังคะ
กินแล้วค่ะ
กินแล้วเหรอ หนูอยู่จังหวัดอะไร
หนูอยู่นนท์ค่ะ
นนท์เหรอพี่อยู่กรุงเทพนะอยู่รังสิต
หรอ
ติมก็เป็นคนดีนะดีเหม่งเหิน
รังสิตมันไลฟ์หรือเปล่า
พี่ไม่รู้อะแต่พี่ก็แบบนนท์ก็แป๊บเดียวพี่ขับไปแป๊บเดียว
มาหาใครอ่ะ
<sighs> พี่รู้ แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ มีคนชมหนูหรือเปล่าว่าหนูยิ้มน่ารักขนาดนี้
ไม่มีไม่มีใครจะชมอ่ะ
มีพี่เหรอ
พี่คนแรกเลยที่ติม
อ๋อวันนี้พี่มีของมาขายคือวันเนี้ย พี่ใช้ไข่ใช่ไหมมันเป็นผลิตภัณฑ์ไข่ พี่โกนหมอยของพี่โล่งหมดเลยอ่ะอันนี้พี่พูดตรงๆใช่หมอยพี่แบบหมอยพี่ไม่มีแล้วตอนนี้หนูลองคิดภาพเอานะคือมันเก็บใบมีดมันเก็บใบมีดแบบไม่มีอะไรเลยคือพี่โกนเอาพี่โกนจริงๆหนูจะดูไหมหนูจะดูไหมเดี๋ยวพี่
<laughs> โอเค เออ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เชื่อ
กลัวหนูไม่เชื่อ
หนูเชื่อหนูเชื่อ
โกนคือพี่โกนยันล่างข้างล่างอ่ะ
พอดูหนูรู้หนูเชื่อหนูเชื่อหนูเชื่อ แสดงว่ามันดีเนาะ
อ๋อ ใช่ พี่บอกเฉยๆดี พี่ใช้ไปแล้วมันดี
โอเคโอเค
พี่ขายเฉยๆค่ะ โอ้น่ารักจังเลยอ่ะ เฮีย พี่รู้พี่เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งพี่ไม่รู้พี่จะแซวอะไรพี่ปกติพี่ไม่แซวอยู่แล้ว
แต่พี่พูดเก่งอ่ะ
พี่พูดเก่งเหรอ พี่ก็รักเก่งด้วย ใจเย็นติม
พี่มีรักอินด้วยเหรอ
มีค่ะหนูก็มีเหมือนกัน
หนูไม่มี
แต่มีนิดนึงนะ หนูมีแฟนหรือยัง
ไม่มี
ไอ้เหี้ย
พี่ติมมีไหม
พี่ที่ไม่มีค่ะ
ใช่เหรอ
เชื่อได้ไหมล่ะ
พี่ติมบอกอะไรก็เชื่อเลย
ปกติแล้วหนูทำงานหรือยังคะ
ยังค่ะรอสอบ
ยังเหรอ สอบอะไรนะคะ
ใบประกอบวิชาชีพ
หนูเรียนสาขาอะไร
พยาบาล
โอ้ my god จริงเหรอ
ดิพี่ติมเป็นอะไร
เปล่า ดีนะ พี่ชอบ เวลา ก็ดีพี่ชอบคนที่แบบ คิดถึงคนอื่นมากมากกว่าที่แบบคิดถึงตัวเอง
อืม
เป็นห่วงคนอื่น
ฝากบอกคนชื่อเคนหน่อยครับว่าอย่าโดดหอไปนอนกับสาว
งั้นพี่ติมห้ามป่วยนะ
พี่ห้ามป่วยเหรอ พี่น่าจะป่วยบ่อยหน่อยพี่อยากโดนฉีดยา
แต่ว่าเนี่ยมือหนักนะ
แขนพี่เป็นไรไม่รู้
น้องเนม
ครับ
น้องเนมรอสอบแล้วทีเนี้ยมันเข้าง่ายไหม มหาลัยอะ ไอโรงพยาบาลอะ
อืมเนี่ยไม่รู้ว่ามันง่ายหรือว่ามันยากเพราะว่าตอนนี้ยังแบบยังไม่ได้สับหรือว่าคัดเลือกอะไรนะ
คือ
เพราะว่ามันต้องรอสอบใบประกอบก่อนแล้วเราถึงจะเลือกโรงพยาบาลได้
อ๋อ มันต้องเอาไปมันต้องแต่มันไม่แย่ใช่ไหมแต่พี่ก็เลี้ยงหนูไหว
จริงเหรอ
เงินเดือนพี่8,000พี่ให้หนูหมดได้เลยอ่ะ
พี่รักหนูมากขนาดนั้นเลย
โอ้ my god น้องเนม พี่ไม่เคยเจอผู้หญิงที่ไหนที่ perfect ขนาดนี้มาก่อนน้องเนมพี่บอกตรง
ไม่ ไม่ขนาดนั้นพี่ติว
พี่พูดตรงๆพี่พูดตรงๆน้องเนม
ไม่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 
พี่พูดตรงๆแม่งทุกอย่างแม่งโลกใบนี้แม่งแบบแม่งดีหมดอะพี่ขอบคุณนะที่เกิดมาจริง
ติมน้องเปียโนหลับเพื่อน
สเปคพี่ปิมเป็นไง
สเปคพี่เหรอพี่ปิดตาได้ไหมเผื่อแบบสเปคพี่ใช่ไหม
อืม
สเปคพี่ใช่ปะผมออกทองทอง มีกำไลหน่อย
อ่าข้างไหน
ปากชมพ
ติมลองูยืนให้ดูหน่อยเพื่อน
อ่า
กำไลข้างซ้าย
อืมแล้วไงต่อ
ใส่เสื้อสีขาว
อ๋อแล้วเป็นไงอีกอ่ะ
อืมหนูจริงๆอ่ะ กู
ขาบอกมีรักยิ้มต้องเล่นมุกแล้วติม
พี่รู้สึกว่า <laughs> พี่รู้สึกว่า เป็นบุญอย่างยิ่งเลยอะ
โอ้ยไม่
จริงๆนะใครคนอื่นอาจจะว่าแบบพี่ดูน่ากลัวพี่แบบ พี่เล่น
ไม่ดูน่ารัก
พี่รู้พี่เข้าใจอยู่หนูก็น่ารัก
ถามเขาไปกินข้าวยังกินข้าวระวังติดถ้าโดนพี่โซไร้คอระวังติดใจ
ค่ะ
หนูก็น่ารักน่ารักจริงๆอ่ะพี่ให้เป็นเบอร์หนึ่ง
อยากเป็นคนเดียวไม่อยากเป็นเบอร์หนึ่ง
ได้ หนูคัดเล่นกับพี่อย่างงี้ได้
หลอกหยอก
ไม่ยอม
หยอกไม่ได้เหรอ
ไม่
โอเค
เฮ้ยแต่ใครอ่ะพี่คือพี่โกนจริงๆนะ
โอเคหนูเชื่อหนูเชื่อ
คือข้างๆอ่ะที่มันแบบขนมันขึ้นหมอยมันขึ้นข้างๆอ่ะพี่โกนจริง
เขาตรีมอยู่ครับพี่ติม
โอเค โอเค
ๆหนูเชื่อไหมเดี๋ยวพี่โกนให้ดูเดี๋ยวพี่หันหลังก็ได้
ไม่
ผมไม่ดีเหรอ น้องเนม
ว่าไง
หนูรู้จักพี่ไหมนะ
เคยเห็นแต่ว่าหนู
เคยเห็นเหรอ
ไม่รู้ชื่อแบบไม่เคยเข้าไปดูแต่ว่าเห็นมัน
ดีแล้วพี่ชอบนะผู้หญิงแบบเนี้ยไม่จริงๆในความเป็นจริงอ่ะที่แบบไม่ค่อยรู้จักพี่แล้วแบบเราได้ปรับเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
อ๋อเหรอ
<coughs> เราได้คุยไม่ใช่แบบเราเปิดมาปุ๊บ
คนนี้
อ่าไม่ใช่
อ๋อ แล้วถ้าหนูทำแบบนั้นคือพี่จะไม่คุยกับหนูเหรอ
พี่รู้สึกแย่นะ
กุบอกแล้วเด็กมันสู้มือเอาหน่อยดิเฮ้ยมะรึงเป็นเสือนะ
อ้าวทำไมอ่ะ
พี่รู้สึกแย่นะพี่แบบพี่ที่แบบเพราะพี่ไม่คุยกับใครอยู่แล้วพี่รอคุยกับหนูจริงๆน้องเนม จริงๆ ถ้าต่อให้หนูว่าเฮ้ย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 คนนี้พี่ก็จะไม่สนใจคำนั้น
พี่ติ๊กตอกน้องเนมเนมิ
พี่พูดตรง คำพูดพี่อาจจะดูแบบ แซวแซวติดแซวบ้างแต่พี่แซวหนูคนเดียวพี่พูดตรง จากใจ พี่
ตรงข้าม
โอ้โหตรงนี้เลยอ่ะ
คือพี่ดูแบบดูน่ารักเนอะดูแบบ อันนี้พี่เตรียมเพิ่งเข้ามาเล่นจริงเหรอหนูไม่เชื่อนะ
พี่ดูไม่น่าเชื่อถือเหรอพี่ก็ถึงถามไงตอนแรกอ่ะ
ไม่มันก็ดูแบบน่าจะเข้ามาเล่นนานแล้วแบบ
ไม่ไม่ไม่ปกติพี่ติมไม่แวะมาโอมีแล้วค่ะ
ทำไมคะ
เพราะเหมือนแบบมันมี sense เหมือนบอกว่าน้องเนมมาปัดโอมิอยู่พี่เลยแวะมาเลยคือพี่อยากรู้ว่าน้องเนมคือใคร แล้ววันนี้พี่ได้เห็นแล้ว
อ๋อ แล้วเป็นไงบ้างคะผิดหวังไหม
ดีนะพี่ขอโทรหาทุกวันได้ไหมอ่ะ พี่ไม่มาเล่นโอมีแล้วอ่ะ
อืม
เปล่าพี่ก็อยากเห็นพยาบาลเติบโตขึ้นทุกวันทุกวันพี่ไม่ได้ว่าอะไร
ตอนนี้ยังโตไม่พออีกเหรอคะ
โตแล้วค่ะ
พี่เตรียมชอบเด็กกว่าเหรอหรือว่าชอบรุ่นพี่หรือว่าชอบรุ่นเดียวกัน
พี่เหรอ ไม่รู้ว่าพี่ชอบพยาบาลอ่ะพี่ว่าพี่ชอบพยาบาลแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าเด็กกว่าหรืออะไรกว่า
พยาบาลที่ไหนบรมหรือเปล่าหรือว่า
อ่ะพี่หมายถึงว่าพี่ชอบเด็กกว่าหรือชอบอะไรกว่าเหรอ
ติมกูนั่งดูแล้วเขินแทนว่ะ
ใช่ สเปค type รุ่นน้องรุ่นเพื่อนรุ่นพี่
ชอบอะไรเหรอ พี่ชอบหนู ใครเพื่อนเฮ้ยดูหมอยพี่ปะ
ถามเขาไปกินข้าวยังกินข้าวระวังติดคอถ้าโดนพี่สคอระวังติดใจ
เออดีใจจังเลยอ่ะ เออ เออเขินว่า
เขาไลฟ์ติ๊กตอกอยู่เพื่อน
อ๋อ
อ่า
หนูปวดแก้มอะอ๋อ
อืม พี่ไม่อยากไปไหนเลยอะน้องน้องเนม
เนมก็ไม่อยากไปแหละ
ขอวาบน้องหน่อยเพื่อน
แล้วถ้าแบบเราเล่นเราอย่างเงี้ยเราจะเจอกันแค่ในโอมิเหรอ
พี่มาได้หรือเปล่าล่ะ
พี่ว่า เมื่อก่อนอ่ะพี่รู้สึกว่าพี่แพรวพราวจริงๆแต่พี่เลิกไปแล้วแต่พอแบบพี่มาเจอน้องเนมแล้วแบบ ความแพรวพราวพี่ยังไม่หายไปจริง
พี่พี่เขาไลฟ์ในตอตออยู่
จริงเหรอ แต่มันก็มีเสน่ห์นะ
ๆหืม
ความแพรวๆอ่ะ
มีเสน่ห์ไหม หนูว่ามีเสน่ห์
จะบอกให้รู้รักมากเลย
ฮะเนี่ยไม่มีตรงไหนไม่มี
น้องเนมตั้งแต่พี่ปัดองค์เล่นองค์นี้มาตั้งแต่พี่เริ่ม stream หรือว่าพี่อะไรก็ตามแต่นะน้องเนมพี่ไม่เคยเจอใครน่ารักเท่าหนูมาก่อน
โอ้พี่เนม
นี่แหละ
อันนี้
นี่แหละคือพยาบาลที่พี่อยากโดนฉีดยา
พยาบาลเขาไม่มีเวลาชอบคนทำกับข้าวใส่กล่องให้ไปทาน
หนูไม่เชื่อ ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อ
พี่บอกให้นี่แหละคือพยาบาลคนแรกที่พี่อยากโดนฉีดยา
เนมบอกแล้วว่าห้ามป่วย
ทำไมพี่ห้ามป่วยอ่ะ
เอ้าก็ไม่อยากให้ป่วยไง
พี่จะป่วยบ่อยๆเลยน้องเนม
อืม
แกล้งป่วยก็ได้
อ่าได้อยู่ แล้วปกติพี่ตีมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรอ่ะ
อืม
จีบสาว
ไม่
อืม
น้องเนมไปดูช่องพี่ได้เลยว่าเดี๋ยวนี้พี่ไม่ค่อยมีคอนเทนต์พวกนั้นแล้วเพราะว่าพี่รู้สึกว่า พี่เหมือนรู้สึกว่าพี่จะได้เจอพยาบาลคนคนหนึ่งพี่เลยคิดถึงอนาคตไว้ว่าพี่น่าจะเลิกทำคอนเทนต์พวกนั้นแล้ว
จริงเหรอ พยาบาลคนนั้นน่าจะดีใจมากเลยนะ
ปัตตาเลี่ยนที่ดีใช้แล้วไม่บาดไข่ต้องของขีดล่างขีดล่างดีว่า
พี่ว่าพยาบาลคนนั้นน่าจะน่ารักจริงๆเลย
อยากเห็นแล้วเนี่ย
วันนี้พี่ได้เห็นแล้ว
เพื่อนเขาเป็นพยาบาลผัวเขาต้องเป็นหมอเพื่อน
อื ม
แต่พี่ชีวิตพี่ไม่ได้สวยหรูอะไรขนาดนั้นนะน้องเนมรับได้หรือเปล่า
ไม่อ่ะแค่ดูแลตัวเองได้ก็พอแล้วไง
นี่แหละคือความคิดที่ผู้หญิงในฝันที่พี่อยากเจอ
แล้วมันถือว่าเป็นฝันดีไหม
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณพี่ติมเหมือนกันค่ะ
วันนี้พี่แบบ พี่สดใสเลยอะ น้องเนม จากโลกที่เคยมืดหมองมองไม่เห็นทางแต่หนูคือแสงสว่างที่ทำให้พี่ได้กลับมีแสงอีกครั้ง ให้พี่เดินไปข้างหน้าด้วยรอยยิ้มนี้
อืม
ปกติพี่ไม่เคยเสียอาการให้ใครแบบนี้มาก่อนถ้าเพื่อนพี่ดูพี่จริงอ่ะเพื่อนพี่พี่รู้
จริงเหรอพี่ฟิล์ม
พี่จะเล่นปัญญาอ่อนตามภาษาพี่เลยแต่นี่พี่ไม่เล่นไม่ออกเพราะพี่เขินจริง
เป็นการเขินที่น่ารักมาก แม่ดูรักยิ้มดิ
แยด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 
<laughs> เออ น้องเนมคะ
ค่ะ
โอ้ my god พี่ติมขอไอจีได้ไหม
ได้ค่ะให้เนมพิมพ์เหรอ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคือแล้วทีเนี้ย คือทีเนี้ยถ้าพี่แบบพี่รู้สึกว่าโลกแม่งมืดมวยอีกอะแล้วพี่สามารถโทรหาหนูได้หรือเปล่า
อยู่ที่ว่าโทรมาจริงหรือเปล่า
พี่จะมืดมัวทุกวันเลย <laughs> โลกพี่มันจะมืดไปทุกวันเลยพี่บอกตรงน้องเนมนี่มันทางของพี่แล้ว ฮ่าน่ารักจังเลยว่า มา พี่รอแล้วค่ะ
ให้เนมพูดหรือว่าให้เนมพิมพ์คะ
แล้วหนูจะหาไอจีพี่เจอไหมอ่ะตอนนี้เพื่อนพี่แม่งเตรียมพร้อมแล้วอ่ะ
พร้อมอะไร
มันพร้อมที่ หนูก็รู้พี่ stream
ได้แค่ฝันผัวเขาได้สี่
หนูเห็นในแต่ใน TikTok
ใช่เพื่อนพี่มารอพิมพ์แล้วตอนเนี้ย
พิมพ์ว่า
หนูจะเจอไอจีพี่หรือเปล่า
นั้นพี่เตรียมพิมพ์ให้เนมหน่อยได้ไหม
เนมฟอร์พี่เหรอ ได้ได้
แน่นอน
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวพี่พิมพ์ให้เดี๋ยวพี่รอรับคนแรกเลยค่ะ โอ้โหพยาบาลของพี่
แล้วให้เนมพิมพ์ให้ไหมหรือว่าพี่พิมพ์ให้
นี่ พี่ทิมกำลังพิมพ์ค่ะ อ่ะ
โอเค เดี๋ยวเนมฟอไป แน่นอน
ถ้าหนูจะฟอพี่ตอนนี้ใช่ไหมมันแย่ถ้าแบบนั้นแย่มากมันพี่ไม่ได้หมายถึงหนูพี่หมายถึงตัวพี่พี่จะแย่เลยทีนี้ พี่จะโดนสังคมประนาม
เอาเอ้า
ต่างๆมากมาย
ทำไม
เอางี้ดีกว่า แล้วเดี๋ยวหนูค่อยไปหาพี่เอาพี่ขอไอจีหนูไว้ก่อนพี่ขอเข้าไปดูก่อน
ได้ได้ค่ะให้เนมพูดไหมหรือพิมพ์
ได้ค่ะ หนูพูดเอาก็ได้ค่ะ
NAME STD underscore อะไรพี่ติมทำหน้าดีดี
พยาบาลของพี่โอ้ยอยากโดนฉีดยา โดนแยม โอ้ my god
เจอเนมลืมนนเลยนะเพื่อน คนมีอยากกับคนชักรออยู่ติมเพื่อน
พี่ติมกลับมาพี่ติมดูอะไร กลับมากลับมา มานี่เร็ว
หนูอยู่ไหนหนูอยู่บ้านเหรอคะ
ใช่ค่ะ
อืมพี่นึกว่านอนหออะไรอย่างงี้ดีมากอยู่บ้านดีปลอดภัยดี พี่เป็นห่วงไม่ใช่อะไรหรอก
อ๋อ
พี่เห็นตัวหนูดูน่าเอ็นดูดี
เหรอ
โอเคค่ะ โอเคนะนอนหลับฝันดีนะ
แต่เนี่ย ไป
ได้ค่ะพี่ฟอไปก่อน พี่ฟอไปแล้ว นอนหลับฝันดีนะ
พี่ติมก็นอนหลับฝันดีนะคะ
ครับ ได้ค่ะ ถ้าพรุ่งนี้พี่โลกพี่มืดมัวนะน้องเนมเดี๋ยวพี่โทรหาค่ะ
อืม ได้
ได้ บ๊ายบายนะ
จะ นะคะ
ว่าไงนะคะ
เปล่าเนี่ยถามว่าจะไปแล้วใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวพี่จะลงแล้ววันนี้พี่รู้สึก
อืม
หนูเข้า YouTube และ search วรโชติได้เลย พี่ลงจริง
ได้
โอเคนะน้องเนม
แล้วถ้าเนวเข้าไปเห็นแล้วพี่ติมยังอยู่เรียนทำอะไรได้บ้าง
พี่ไม่พูดให้พี่ไม่พูดให้จำเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
อืม
นะ
เขาบอกฝันดีแบบนี้ต้องหลับแล้วพี่
โอเคค่ะ ดีใจที่ได้เจอนะคะ
ครับยินดีที่ได้รู้จักเหมือนกันค่ะ bye bye พยาบาลของพี่ bye bye ค่ะ
ฝันดีค่ะพี่ติม
ฝันดีค่ะเจอกันค่ะ
เป็นเรื่องต้องถึงมือนนท์อีกแล้ว